สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับกานต์ในคลิปนี้อีกแล้วนะ ในคลิปนี้เนี่ยในวันที่กานต์ถ่ายนะ ก็จะอยู่ในช่วงถือศีลกินเจพอดี ก็ทุกคนอาจจะคิดว่าพูดถึงการกินเจเนี่ย ก็อาจจะพาไปกินเจร้านนู้นร้านนี้หรือเปล่า ไม่ค่ะ วันนี้ที่กานต์จะพาทุกคนไปก็คือจะพาทุกคนไปไหว้เจ้าเข้าโรงเจกันดีกว่า วันนี้กานต์ก็จะพาทุกคนไปตะลุยเข้าโรงเจกัน ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยโรงเจที่กานต์จะเข้าเนี่ยมันมีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่ต่างจังหวัด วันนี้กานต์ก็จะพาทุกคนไปโรงเจที่ต่างจังหวัดกันก็มีประมาณ 2-3 ที่นะ ในช่วงเทศกาลกินเจสำหรับใครที่อยากจะเข้าโรงเจ สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือห้ามลืมเด็ดขาดก็คือการแต่งกายด้วยชุดสีขาวนะ ถ้าเกิดว่า ไม่ได้แต่งกายด้วยชุดสีขาวเข้าไปในโรงเจเนี่ย ส่วนใหญ่ในช่วงเทศกาลกินเจเขาก็จะไม่ให้เข้านะ ยังไงก็ถ้าใครไปก็อย่าลืมใส่ชุดสีขาวก่อนที่จะเข้าโรงเจกันด้วยนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะ ที่แรกที่เรามาถึงก็คือโรงเจไซซัวเขาสิงโต จังหวัดราชบุรีค่ะ ก็เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน และสิ่งหนึ่งที่การมาโรงเจที่จะพลาดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือการ มาโรงครัวกินอาหารเจ ฟรีกันที่นี่นะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปกินอาหารกัน โดยที่อาหารที่ของ โรงเจที่นี่นะกานต์ชอบมากเลยเพราะว่าอาหารของเขาที่เนี่ยอร่อยกินง่าย ก็ ไปเลยจ้ะถึงแล้ว ก็สำหรับวันแรกนะ ก็ไหว้เสร็จเรียบร้อยละ ก็สำหรับโรงเจที่นี่นะ สำหรับตัวกานต์เองก็ชอบมากเลย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะสะอาดเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปโรงเจต่อไปกันเลยนะจ๊ะ ไปค่ะ ต่อมานะทุกคนเรา อยู่กันที่โรงเจน่าจะโรงเจเขาช้างนะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าชื่อว่าอะไรก็อยู่ห่างจากโรงเจเมื่อกี้ไม่ไกลนะก็ยังอยู่ในจังหวัดราชบุรีอยู่ก็คือ ขับรถลงมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะลงไป ไหว้กันไป ลิงขยม ปักยังไงอ่ะช่วยด้วย ที่นี่นะนอกจากตรงเมื่อกี้ที่เรา ไหว้แล้วนะเราเดินทะลุข้างหลังมานิดนึงก็จะมีข้างหลังให้ไหว้เพิ่มด้วยนะ ก็คือตรงนี้ถึงละ อันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลอดท้อง น่าจะเป็นสิงห์ นะถ้าดูไม่ผิดยังไงก็ถ้าเกิดการ บอกผิดยังไงก็บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราจะตามคุณแม่ไป เอ้ยเอ้ยเอ้ย ก็นะลอดอย่างนี้3รอบนะจ๊ะ เราก็ลอดฝั่งทางนู้นไปแล้วเราก็มาลอดท้องช้างตรงนี้บ้างนะ ก็ท้องช้างก็จะเป็นประมาณนี้องค์สีขาวก็ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวไปเริ่ม โอ้ย สำหรับวัดที่2นะเราก็ไหว้กันเสร็จเรียบร้อยละเป็นการไหว้ที่เร็วรวดเร็วเวอร์เดี๋ยวเราจะไปวัดต่อไปกันเลยดีกว่า นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ไปค่ะ ก่อนเราจะ ไปวัดต่อไปก็ เดี๋ยวเราจะพามาดูอันนี้ ก็ แล้วแต่ดวงคนนะจ๊ะ <laughs> ทุกคนและนี่ก็เป็นน่าจะเป็นโรงเจสุดท้ายที่เรามาแล้วนะ ก็ ชื่อโรงเจว่า โรงเจจิ่งเส่งตัวนะ ก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมก็ประมาณนี้นะโรงเจจิ่งเส่งตัวนะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปไหว้กันเลยดีกว่า ก็โรงเจที่นี่นะ ก็จะอยู่อำเภอดำเนินสะดวกนะ จังหวัดราชบุรีเช่นเดียวกันเลย ก็เดี๋ยวกำลังจะเอาของลงไปไหว้ข้างล่างกัน พูดถึงบริเวณนี้นะ เขาก็ประมาณ หลายปีให้หลังอ่ะ เขาก็ปรับปรุงให้มีหลังคาแบบนี้แล้วก็มีที่จอดแบบนี้นะ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ ก็คือยังไม่มีพวกนี้ก็เวลา เทศกาลเจคนจะมาเยอะมากมันก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวายพอสมควรเลย และทางครอบครัวกานต์ก็มีได้ซื้อธูปอันใหญ่มาด้วยนะ ก็ซื้อจากทางโรงเจ ก็เดี๋ยวจะมาจุดกัน นอกจากที่ด้านหน้าตรงเมื่อกี้นะ เราได้สักการะ เราก็จะเดินไปข้างในเพื่อที่จะสักการะอีกที่หนึ่งนะ ก็ตรงนี้
ไม่ให้ขึ้นแล้ว ก็กลับแล้วก็นั่งรถนั่งเครื่องบินกลับมา
นะ แล้วก็คณะคุณครูด้วยนะครับทานข้าวเย็นซะก่อน เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งไปถ้าเป็นลมนะไม่เท่าไหร่เย็นดี
ก็เมื่อกี้ก็ ลองเซียมซีมานะ
แต่เป็นแล้งนี่เหม็นต้องมาอาบน้ำ
ก็ได้ใบดีมาเลย ก็เดี๋ยวจะเก็บใบนี้กลับบ้าน
ทานข้าวทาน
และแน่นอนว่ามาโรงเจ ก็ต้องมากินอาหารเจที่โรงเจนะ ก็เดี๋ยวไปตักอาหารก่อน ก็อย่างที่บอกนะ เวลามากินอาหารในโรงเจเนี่ย มันก็ไม่ได้ เสียตังค์นะ แต่แค่ต้องทำบุญใส่ตู้เขาให้สักนิดนึงนะ เดี๋ยวเริ่มกินกันเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะกานต์ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ ก็เป็นมุมเดิมเลยที่เราถ่ายตอนเปิดคลิปเมื่อเช้านะ ก็จบทริปทัวร์โรงเจเข้าวัดไหว้เจ้ากันเรียบร้อยแล้วนะ ยังไงก็คลิปหน้าการจะไปไหนอีกก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กานต์ด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบายค่ะ